สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ข่อยยายแอ๋วหัวเถิก พามาหาเห็ดหูหนู โอ้ย เปื่อยแท้น้อ เก็บเห็ดหูหนูอีกเด้อจ้า เอาได้บ่น้อ นี่คือเปื่อยแท้ ป่านี่บ่เคยมาจักเทื่อเด้อจ้าพี่น้อง ขี่รถกายหลายเทื่อแล้วก็เลยลองแวะเบิ่งจ้า โอ้ เปื่อย โอ้ย เปื่อยแท้ มีแต่เปื่อยๆ แท้นะ เสียดายแท้พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ข้อยเห็นเห็ดนางรมน้อย แม่นบ่ เดี๋ยวสิเบิ่งดู โอ้ ข้อยว่าแม่นเด้อนี่ สิเบิ่ง โอ้ย แม่นอีหลีอะ แม่น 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 ป๊าด มาพ้อเพิ่นตอนสายไปค่ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง ดอกบักใหญ่เลย โอ้ย แล้วเบิ่งดูพุ้นน่ะ หัวคนหนอนน่ะ ตะเมาะตะแมะอยู่ โอ้ย เสียดายแท้พี่น้อง เสียดาย <laughs> ได้หลายแล้วล่ะ แฮ่งเสียดายคือเก่า คันเห็นก็ได้จ้า เป็นซี้ละข้อย จะเปื่อยเด้อค่ะต้นนี้ หลายแต่เปื่อยแหม นี่จ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง หลายแต่เปื่อยค่ะนี่ เปื่อยเบิดแล้ว สิเบิ่งอันนี้เอาได้บ่ โอ้ย เอาได้อยู่จ้ะ แข็งอยู่ จ้ะ เบิ่งจุ่มนี่สิมีอันใดเอาได้บ่นี่ คือเป็นจั่งซี้ค่ะ เห็ดจ้า โอ้ย เบิ่ง <laughs> เอา บ่เอาดอกอันนั้น เปื่อยแล้ว สิเบิ่งทางนี้ อ้อมมาทางนี้เบิ่งดู ว้าย อันนี้ก็เปื่อยเหมือนกัน อ๋อ พี่น้องแล้วเบิ่ง มันจะใหญ่ๆ แต่ว่าเปื่อยส่วนหลาย อันนี้หูช้าง โอ้ แล้วเบิ่งพุ้นน่ะ นี่เด้ แต่ว่านี่เอาได้อยู่มั้งนี่ อันนี้เอาบ่ได้ นี่เด้ อันนี้สิลองเอา อันนี้สิลองเอาอยู่ เบิ่งนี่นำข่อยพี่น้อง แต่งามๆ ใหญ่ๆ ข่อยสิต่อยเอาค่ะ เอาบ่ได้จ้อยพี่น้อง เสียดายนี่ มีแต่งามๆ เนี่ย เปื่อยเบิดแล้ว บ่ไหวพี่น้อง พ้อแต่เปื่อยๆ มีแต่น้ำแหมจ้ะ เปื่อยคักเปื่อยแน่ โอ้ย เสียดายเด้ อันนี้เด้อซั่น โอ้ อันนี้ไคแน่จ้ะพี่น้อง เอาได้อยู่จ้ะ ดอกน้อย บ่เอาดอกนี่ โอ้ อันนี้ก็บ่เอา พอแล้ว พอแล้ว อันนี้ หม่องนี้เว้าผิด อันนี้ก็เปื่อยอีกละ นี่จ้ะ ได้ส่ำนี้ละหม่องนี้ อันนี้ไคแน่จ้ะพี่น้อง โอ้ ได้อยู่จ้ะนี่ หูช้าง หูช้าง ว้า หูช้างใหญ่ หยุมออกก่อน โอ้ย เทิงเปื่อย <laughs> อู้ ทางหลังก็มีพุ้นเด้อ ข้อยสิหยุมให้เบิ่งพี่น้อง รวบเอา ลาวเอา หยุมเอา ว้า เฮ็ดไปทั่วแต่ข้อย แล้วเบิ่งนี่ก็จั่งข้อยสิเรียกเอา โอ้ย มาอยู่สูงแท้เนี่ย มื้อนี้ข้อยสิได้ต่อยเอาพี่น้อง อยู่สูงโพด ขวนเปื่อยอันนี้ก็ได้ เอา กาบไม้ก็หลุดมานำ ทั้งขาด ค่ำแล้ว ฟ้าวเด้อบัดนี้ข้อย แฮ่งมาป่าใหม่แฮ่งบ่ฮู้ทางเด้อบัดนี้ ลงป่าซะเนาะ เดี๋ยวสิต่อยเอานั่นจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหูหนูที่ข้อยได้มื้อนี้จ้า บ่ทันได้ลงคลิปดอกเด้อค่ะ สิจ่งไว้ถ้าลงตื่มกันกับคลิปหน้า มาพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูตื่มคลิปนำกันกับยายแอ๋วหัวเถิกจ้า โอ้ย ลืมเบิ่งกล้องเบิ่งเลนส์ แบบนี้ดีค่ะ ข้อยมัก แห้งแล้ว ลมแฮงจ้ะพี่น้อง ลมแฮงๆ นี่แหละ ถุงข่อย ห้อยมันต้นไว้นี่ละ หันมาทางนี้บัดนี้มีบ่ โอ้ มีอยู่ โอ้ย ตาย ตื่นนก ข้อยตื่นนกแหมพี่น้อง ตื่นยุบเลยว่าหั่น อุ้ย นี่อีก บ่เห็นว่าหั่น สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ เพิ่นอยู่เทิงโพน เพิ่นอยู่หม่องสูง เพิ่นถืกลมแล้วเพิ่นแห้งแล้วจ้า คือเปื่อยแท้ละนี่ โอ้ย ยื้อบ่ถึง จะมันได้ยื้อไกลเนาะ โอ้ เปื่อย เปื่อย อันนี้เปื่อย โอ้ย เหี่ย กำลังจะสิย่างออก เหลียวมาพ้ออีกพี่น้อง โอ้ย เหี่ย โอ้ย ต้องฟ้าวนำเก็บเอา บ่ซั้นเหลียวบ่เห็นค่ะ ตั้งแต่เก็บ ถ้าลงไปเก็บ บัดเก็บแล้วนั่น ก็เหลียวบ่เห็นเด้อน่ะ โอ้ย เหี่ยอีกแล้ว โอ้ย เหี่ยมืออีกแล้ว ที่มันเหี่ยดี หลุดดี โอ้ย นำเก็บมันค่ะ พี่น้องจ้า ข่อยแวะมาเก็บเห็ดอีโนกิ หรือว่าเห็ดเข็มทองอีกแล้วจ้านี่ ของข่อยเอาเก็บไปนะมันเบิดแล้วจ้า ก็เลยแวะมาเก็บเพิ่นสิไปเฮ็ดราดหน้ากินจ้า มาพ้อรุ่นเบิดอายุค่ะนี่ รุ่นใหญ่นะคะนี่ รุ่นอาวุโสแล้ว <laughs> เที่ยวได้ก็มีจ้ะพี่น้อง ก็สิเก็บเอาอยู่จ้า อันนั้นน่ะ อันนี้ข่อยสิเอาอยู่ดอกพี่น้องนี่ พอเอาได้อยู่ดอกจ้า แต่ว่าขี้เหงื่อหลายหลาย นี่จ้าพี่น้อง แนวข่อยได้ตื่มคลิปกันมื้อนี้ก็ได้จ้านี่ ได้เห็ดหูหนูบักหลายเติบ แล้วก็เห็ดเข็มทองนำเด้อจ้า โชคดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ